อีกไม่นานเลยเราก็จะได้พบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรนะจ๊ะ ขอให้หายใจกันเอาไว้เนอะ เรามาทวนกันนิดนะจ๊ะ บุคคลใดก็ตาม ที่มีความปรารถนายิ่งใหญ่เฉกเช่นเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีหัวใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง มีความเพียรพยายาม แล้วก็มีความอดทนอดกลั้นไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง แม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิต บุคคลผู้นั้นก็จะได้เนมิตกนาม ซึ่งถือว่าเป็นนามที่เกิดขึ้นจากคุณธรรมของบุคคลนั้นว่า พระโพธิสัตว์ เราจำกันได้ไหมจ๊ะ เราเว้นกันไปหลายวันเนาะ กี่วันจ๊ะเนี่ยเราเว้นไปเนี่ย3 วันนะ สำหรับคำว่าพระโพธิสัตว์นั้นประกอบขึ้นจากคำสามคำ คือคำว่าพระ ซึ่งแปลว่าผู้ประเสริฐ โพธิซึ่งแปลว่าการตรัสรู้ สัตว์ หมายถึงสัตว์โลกทั้งหลายถูกต้องจ้ะ ดังนั้นเมื่อเรานำคำทั้งสามคำมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่าพระโพธิสัตว์ ซึ่งก็หมายถึงบุคคลผู้ที่มีหัวใจอันประเสริฐและมีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ได้มุ่งที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต เพื่อที่จะได้รื้อสัตว์ขนสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสาร ไปพร้อมๆกัน บุคคลใด บุคคลที่มีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ คือมีความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เมื่อสั่งสมบารมียังไม่แก่รอบหรือยังไม่มากพอ เราก็จะเรียกแบบปกติทั่วไปว่าพระโพธิสัตว์ แต่ถ้าเมื่อไรที่บารมีเริ่มแก่กล้า คือมีกำลังบารมีใกล้ที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะเรียกพระโพธิสัตว์ท่านนั้นว่าพระบรมโพธิสัตว์แยกออกไหมจ๊ะ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมด พระโพธิสัตว์จึงถือเป็นบุคคลที่มีจิตใจยิ่งใหญ่มหาศาล เกินเปรียบ เพราะในระหว่างที่พระโพธิสัตว์ กำลังเริ่มสั่งสมบารมีอยู่นั้น ตัวของท่านเองก็ยังไม่รู้หนทางที่จะออกจากทุกข์ ว่าจะต้องทำอย่างไร และจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานขนาดไหน แต่ท่านก็รู้แค่เพียงว่า สักวันหนึ่ง ท่านจะต้องออกจากคุกแห่งวัฏฏะสงสารไปให้ได้ เมื่อออกจากคุกแห่งวัฏฏะสงสารนี้ได้แล้ว ท่านก็จะขอเป็นผู้นำ ที่จะนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากข่วงแห่งทุกข์ไปพร้อมๆกับท่านให้จงได้
สา
นี่จะถ้าออกจาก ภพสามนี่นะจ๊ะ พ้นจากการเวียนว่ายแต่เกิดท่านจะไม่ไปตามลำพัง ด้วยความที่พระโพธิสัตว์เป็นบุคคลผู้ที่มีจิตใจ ยิ่งใหญ่มหาศาลเกินเปรียบนี้เอง จึงได้มีผู้อุปมาเปรียบเทียบมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์เอาไว้ว่า หากแม้ว่าจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ จะเต็มไปด้วยป่าไผ่ที่มีเรียวหนามอันแหลมคม ซึ่งมีระยะทางไกลถึง 1,200,000
450
จ้ะพระโพธิสัตว์ก็จะมุ่งหน้าเหยียบย่ำบุกฝ่าขวากหนามอันแหลมคมด้วยเท้าเปล่า จนไปถึงที่สุดของปลายทาง แปลว่าอะไรๆก็ไม่เป็นอุปสรรค กับความมุ่งมั่นตั้งใจของนั่น เรามาจบกันตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ด้วยความที่พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีหัวใจอันเด็ดเดี่ยวมั่นคง มีความเพียรพยายามแล้วก็มีความอดทนอดกลั้น ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง แม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิต เพราะขนาดไม่ได้ตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังเจออุปสรรค
ครับ
ตั้งความปรารถนาจะพ้นทุกข์ในภูมิของพระอรหันต์ก็ยังเจออุปสรรค หรือในภูมิของพระปัจเจกพุทธเจ้า
ก็ต้องเจอ
ก็ยังเจออุปสรรคนี่ใหญ่กว่านั้น
ครับ
ทำไมจะไม่เจออุปสรรค
ครับ
แต่ก็ไม่หวั่นไหว
ครับ
พระบรมโพธิสัตว์ไม่หวั่นไหว จึงได้มีผู้อุปมาเปรียบเทียบหัวใจยิ่งใหญ่ ของพระโพธิสัตว์เอาไว้ดังนี้ว่า หากแม้ว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่สุดประมาณนี้เนี่ย จะมีธารเพลิงร้อนระอุอยู่เต็มไปหมดทั่วทั้งจักรวาล พระโพธิสัตว์ก็จะมุ่งหน้าเดินลุยธารเพลิงที่ร้อนระอุด้วยเท้าเปล่าไปจนสุดหมื่นจักรวาล
สา
นี่จักรวาลที่โลกที่มีสำเนา ไปหมื่นโลกธาตุตามทันไหมจ๊ะ
ใช่
นี่ท่านยังสู้ ด้วยการตามคนมาบวช อุบาสิกาแก้วล้านคนเนี่ย ไปเทียบกับอันนี้ไม่ได้เพราะไม่มีฐานเพลิง
ใช่
ร้อนระอุเลย
ใช่
นี่นะ แค่เราใส่ แคนาดากับโมโดโบนั่นนะ เราก็ไปได้สบายแล้ว แล้วก็ไม่ต้องลุยฐานเพลิงที่ร้อนระอุด้วย
ใช่
นี่นะยังไม่ชวนมาได้ นี่นะจ๊ะ การชวนมาบวชพระก็เช่นเดียวกัน หรือเข้ามาบวชพระ นี่นะ ในยามศึกต้องสู้ศึก แต่ว่าอย่าไปศึก
ใช่ใช่
นี่นะ อาศึกษาได้
ครับ
อย่าเนาะ ถึงช่วงที่จะสู้ศึก ไม่ใช่ ศึกไปแล้วก็ไม่สู้ไม่ใช่นะ นี่เนาะ
ใช่
อันนี้ไปถึงลูกมหานะ
ครับ
ส่วนผู้ที่เขามีความจำเป็นที่เขามาบวชช่วงสั้นพรรษา นั่นจำเป็น
ครับ
เพราะว่ามีครอบครัวทุกครัวครอบไว้
ครับ
นะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ก็ต้องไปอย่างอะไรอาวรณ์
ใช่
นี่เนาะ สักวันหนึ่ง เราต้องกลับมาใหม่
ครับ
ยิ่งบวชช่วงเป็นพระพี่เลี้ยงเราต้องกลับมา อย่างนี้เนาะ ถึงจะว่าเข้าข่าย
ครับ
นี่นะ เข้าข่ายพระโพธิสัตว์
ครับ
หรือหากแม้ว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่สุดประมาณนี้จะเต็มไปด้วยภูเขาเหล็กที่มีเปลวไฟลุกโชติช่วงอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห
อีกทั้งตามพื้นดินระหว่างซอกของภูเขานั้น ยังเต็มไปด้วยน้ำทองแดงร้อนที่หลอมละลายอยู่ทั่วทุกพื้นที่
โอ้โห
พระโพธิสัตว์ก็จะมุ่งหน้าแหวกว่ายผ่านน้ำทองแดงอันร้อนแรงนั้น
โอ้โห
ด้วยกำลังแขนทั้งสองตนเองไปจนสุดหมื่นจักรวาล
สาธุ
นี่ก็เป็นข้ออุปมานะจ๊ะ ก็แปลว่าการบวชทุกครั้ง
ครับ
เราก็ต้องลุยกันให้สะบั้นหันแหลกเลย นี่เนาะ และแม้มาบวชแล้วก็ต้องฝึกตนตนที่บนเป็นตบะ นี่เป็นพระแท้เป็นอุบาสิกาแก้วแท้ ตัวอย่างถ้อยคำอุปมาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ แสดงให้เห็นว่า หัวใจของพระโพธิสัตว์ยิ่งใหญ่มหาศาล เกินกว่าที่บุคคลทั่วไปจะมาเปรียบได้
ครับ
เพราะแม้ท่านจะเจอกับอุปสรรคที่หนักหนายิ่งในชีวิต แต่ท่านก็ยอมที่จะเอาชีวิตของตนเองเข้าแลก เพราะฉะนั้นเรื่อง Change the World มันจี๊บจ๊อย
ใช่ ใช่
เราก็ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ครับ
นี่นะ โดยเฉพาะในช่วงที่ กำลังจะต้องมาปกป้องฟื้นฟูพุทธศาสนานี่เราต้องตื่นเถิดนี่
ตื่นเถิดชาวไทย บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราชาวพุทธทุกคน ต้องลุกขึ้นมาปกป้องและฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ให้กลับมารุ่งเรือง เป็นศาสนาประจำชาติไทย เหมือนยุคสมัยปู่ย่าตายายของเรา
โอ้ เช้าชีวิตเห็นผู้เฒ่านั่งอยู่
โน
<laughs> แต่แม้พระโพธิสัตว์จะไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่า ความปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของท่าน จะสำเร็จลงเมื่อใด
ครับ
นี่ขนาดไม่รู้นะจ๊ะมันเราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี่
อ๋อ
ต้องว่ายในทะเลเหล่านั้นให้ไกลกว่านั้น
ครับ
แต่ถึงนั้นท่านก็ไม่เคยที่จะท้อแท้ ท้อถอย มีแต่จะมุ่งหน้าสั่งสมบุญสร้างบารมีเรื่อยไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง โดยคิดแต่เพียงว่าอุปสรรคมีไว้ให้ข้าม
ครับ
นั่นคือการได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
สา
นี่เนาะ และด้วยเหตุที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีด้วยหัวใจที่ เด็ดเดี่ยวมั่นคงแล้วก็มีความอดทนอดกลั้น จึงทำให้ในบางชาติ แม้ท่านจะพลาดพลั้งไปถือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
อย่าลืมว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ หรือพระบรมโพธิสัตว์ก็หนีไม่พ้นลอบกรรมนะ
ครับ
กฎแห่งการกระทำ ดูเหมือนว่ากฎนี้คอยดูแลพฤติกรรมของมนุษย์อยู่ ของทุกๆคน ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำเนี่ย ถูกกฎที่บังคับอยู่ ที่ ไม่เห็นเจ้าของกฎ นี่นะจ๊ะ
ครับ
แต่ว่าทั้งหมดอยู่ตรงนี้แหละ จะไปเห็นเจ้าของกฎได้แต่เมื่อ ใจตั้งมั่นอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงคือศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ ไอ้ตรงนั้นแหละจ้ะ ถึงจะเห็นตรงนี้ ด้วยเหตุที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง แล้วก็มีความอดกลั้นยังทำให้ในบางชาติ แม้ท่านจะพลาดพลั้งไปถือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ท่านก็จะได้ไปเกิดเป็นผู้นำในการทำความดี
อ๋อ
และเป็นสัตว์ที่ไม่คิดที่เบียดเบียนใคร
ครับ
ประมาณว่าถ้าท่านพลัดไปเกิดเป็นราชสีห์ ก็จะเป็นราชสีห์ที่ใจดีไม่ยอมกินเนื้อของสัตว์อื่น
นะ เออ
นี่นานๆฟังที
ครับดีครับ
กึ่งนงยีมังและสชาตึงนัวยำลิทูทำเข้าไปหิมพานี่ก็เราจะหันได้ดออกเหมือนจับถาแล้วไม่โป๊ผาทุ่งยีพจะเบื่อกายมาชีวันตีนราชสีเป็นลีสชาจีได้จีได้
ฮะ ว่าไงนะ
กึ่งนงยีมังและสชาตึงนัว
อ๋อ ครั้งหนึ่งยังมีราชสีห์ตัวหนึ่ง
ยำลิทูทำเข้าไปหิมพา
อยู่ในถ้ำทองคำปหิมพานต์
นี่ก็เราจะหัน
มันกำลังจะหิว
ได้ดออกเหมือน
ได้เดินออกมา
จำถาแล้วไม่โป๊
จากถ้ำแล้วมองไป
ผาทุ่งยีพจะเบื่อกาย
ที่ทุ่งหญ้าเพื่อจะไปกินหญ้า
มาชีวัน
มันชื่อว่า
ตีนราชสี
ตินราชสีห์
เป็นลีสชา
เป็นราชสีห์
จีได้
ใจดี ตินราชสีห์มีขนละเอียดสีแดงคล้ายสีขานกพิราบกินหญ้านั้นเป็นอาหารมีฟันคล้ายพวกวัวควายหรือสัตว์กินพืชเป็นอาหาร
ขนตามตัวขดเป็นลายมองดูคล้ายขดก้นหอย
เป็นวงที่สวยสดงดงาม
ตินนาราชสีหน้าอกมีแผงขนรูปดอกบัวมีขนที่หัวเป็นพุ่มเรียบสม่ำเสมอสวยงาม
มองจากด้านบน คล้ายดอกบัวตูมคนที่ปลายหางเรียงเรียบร้อยเป็นระเบียบอ่อนช้อย
เป็นพุ่มคล้ายดอกบัวตู
เป็นราชสีห์เป็นราชสีห์ใจดีเรารักราชสีห์ใจดีโอ้ตินราชสีห์
ตินนาราชสีเป็นราชสีใจดีเรารักราชสีใจดีโอ้ตินนาราชสี
เป็นราชสีห์เป็นราชสีห์ใจดีเรารักราชสีห์ใจดีโอ้เป็นราชสีห์
หรือแม้ในบางชาติ ที่พระโพธิสัตว์ได้ไปบังเกิดเป็นมนุษย์ ที่มีฐานะยากจนหรือเกิดเป็นคนเข็นใจ
ครับ
แต่ท่านก็ไม่เคยน้อยใจหรือคิดท้อแท้ท้อถอย ในโชคชะตาของชีวิต ซ้ำยังกลับนำวิกฤตมาเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ท่านได้สั่งสมบุญ สร้างบารมีกันอย่างเต็มที่แบบไม่รู้เบื่อไม่รู้หน่าย
ครับ
หรือแม้ในบางครั้งจะมีมารหรือคนพาลมาคอยขัดขวาง หรือกลั่นแกล้งเพื่อให้พระโพธิสัตว์เลิกสร้างบารมี โดยวิธีการต่างๆนานา
ครับ
เช่นไปชวนเขาบวชปาสิกาแก้วเขาเอาก้อนหินขว้างรถอะไรเงี้ย
อา
นี่
ครับ
ชีเลยเดินลงจากรถ
เออ
บอกมาขว้างฉันแต่ห้ามขว้างรถ
อาเออ โอ้
อะไรก็กลับแพ้ภัยไป
ครับ
กลับไป
เออ
นี่เจอรอยยิ้มและถ้อยคำมันประเสริฐ
ครับ
นี่จ้ะ
ครับ
จะมีมารหรือคนพาลมาคอยขัดขวางหรือกลั่นแกล้ง เพื่อพระโพธิสัตว์เลิกสร้างบารมีโดยวิธีการต่างๆนานา จะได้อัธยาศัยรักในการสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันของท่าน จึงทำให้ท่านไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคหรือสิ่งต่างๆที่มากระทบ อีกทั้งยังคงมุ่งมั่นในการสั่งสมบารมี สร้างบารมีต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว และด้วยความที่พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีหัวใจรักในการสร้างบารมี อย่างไม่มีประมาณนี้เอง เราจึงสามารถสรุปอัธยาศัย รักในการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ ได้6ประการ นี่ใครอยากเป็นพระโพธิสัตว์ก็ต้องศึกษาไว้เลยจ้ะ ดังต่อไปนี้คือ แหมน่าจะเขียนไว้ตรงนี้เนาะ ข้างบน ตัวอักษร อัธยาศัยข้อที่หนึ่งก็เรียกว่าเนกขมัชฌาศัย สเลนอหนูกอไก่ขอไข่แมงกาดมอมะ แล้วก็มอมะแมงกาดชอช้างชอกระเชอสระอาสอเสือแมงกาดยอยักษ์ เนกขมัชฌาศัย คือเนกขมะบวกอัธยา อัจฉาศัยนะ หมายถึงพระโพธิสัตว์จะมีอัธยาศัยน้อมไปในการบรรพชา และมีความคิดที่จะออกบวชในทุกๆชาติเลย เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์จะเป็นผู้ที่เห็นภัยของ วัฏสงสาร แล้วก็โทษของกาม แล้วก็มีความรักในเพศบรรพชิตเป็นอย่างยิ่ง ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
อัธยาศัยข้อที่สอง เรียกว่าวิเวกัจฉาศัย ก็คือวิเวกบวกอัจฉาศัย หมายถึงพระโพธิสัตว์ จะมีอัธยาศัย ชอบอยู่ในที่เงียบสงัด มีความสงบวิเวก และชอบอยู่เพียงลำพังคนเดียวไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่ สถานที่ใดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ปราศจากความวุ่นวายและเสียงเออทึกคึกโครม พระโพธิสัตว์ย่อมมีความพึงพอใจในสถานที่นั้นยิ่งนัก เพราะโดยปกติพระโพธิสัตว์ จะเป็นผู้ที่เห็นโทษภัยของการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ท่านยังมีความยินดีในที่นั่งที่นอนอันสงัดเหมาะสมต่อการทำใจให้สงบ ตามทันไหมจ๊ะ อัธยาศัย อัธยาศัยข้อที่สาม เรียกว่าอโลภัชชาศัย คืออโลภะบวก อัชฌาศัย นี่นะจ๊ะ หมายถึง พระโพธิสัตว์ จะมีอัธยาศัยพอใจในการบริจาคทานเป็นชีวิตจิตใจ คือชอบเป็นผู้ให้มากกว่าผู้เอา ชอบให้ ชอบบริจาค หากมีช่องทางใดที่จะทำให้ท่านบริจาคทานได้ ท่านก็จะทำทานอย่างเต็มที่เต็มกำลัง คือชอบให้เนี่ย นี่นะคือยิ่งให้ยิ่ง มีความสุขปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ ยิ่งปลื้ม อย่างนี้นะจ๊ะ นอกจากพระโพธิสัตว์สามข้อข้อที่หนึ่งอะไรนะจ๊ะ แปลว่า อัธยาศัยในการบวช ข้อที่สอง
ชอบอยู่ที่
บวชแล้วก็ชอบอยู่ในที่ เงียบๆที่วิเวก ข้อที่สาม จ้ะ
ก็บริจาค ผู้ให้
ถูกต้องจ้ะชอบเป็นผู้ให้ นี่นะจ๊ะนอกจากพระโพธิสัตว์จะชอบการบริจาคทานแล้ว ท่านยังยินดีที่จะคบหากับบุคคล ผู้ปราศจากความโลภ และไม่มีความตระหนี่เป็นยิ่งนัก คือใครที่ไม่โลภและไม่ตระหนี่นี่นะพระโพธิสัตว์ได้ชอบมากเลย จะคบหากัน อย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนอัธยาศัยรักในการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์อีก3ประการที่เหลือจะเป็นอย่างไรเนี่ย เราคงต้องติดตามกันในตอนต่อไป